สำหรับคนที่มีเงินสดส่วนเกินเหลืออยู่ แต่ยังไม่รู้ว่าจะนำเงินสดส่วนเกินนั้นไปทำอะไร หรืออาจมีความจำเป็นต้องใช้เงินสดดังกล่าว ในการจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน หรืออาจต้องการการเงินสดส่วนเกินบางส่วน ไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉิน หรือในเวลาที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินอย่างเร่งด่วน รวมทั้งอาจต้องการความยืดหยุ่นในการฝากถอน การฝากเงินในบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ ก็อาจเป็นทางเลือกที่มีความเหมาะสมนะครับ เนื่องจากบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไป มักไม่มีเงื่อนไขผูกมัดในการฝากถอน เหมือนกับบัญชีเงินฝากประเภทอื่นๆ อย่างไรก็ตาม อัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ในปัจจุบันนั้นอยู่ในระดับที่ต่ำเข้าใกล้ศูนย์ แต่ว่าอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ของแต่ละธนาคารนั้นก็ไม่เท่ากันนะครับ วันนี้เราได้ทำการรวบรวมอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากแบบออมทรัพย์ของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศไทยจากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทย ณ วันที่ แปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้แล้วครับ โดยเราได้ทำการเรียงลำดับอัตราดอกเบี้ยสูงสุดไปยังต่ำสุดดังนี้ครับ หนึ่ง ธนาคารทิสโก้ อัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สอง ธนาคาร ไอ ซี บี ซี ไทย อัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อยู่ที่ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สาม ธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย อัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนอันดับที่สี่นั้นมีอยู่หลายธนาคารด้วยกันนะครับ ที่กำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ทั่วไปอยู่ที่ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เท่ากันครับ ได้แก่ ธนาคารกรุงเทพ ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงศรีอยุธยา ธนาคารกสิกรไทย ธนาคารเกียรตินาคิน ธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารแลนด์แอนด์เฮาส์ ธนาคารแห่งประเทศจีนไทย ธนาคารออมสิน ห้า ธนาคาร ยู โอ บี และธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทย กำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เท่ากันอยู่ที่ ศูนย์จุดสองศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ หก ธนาคารทหารไทยธนชาต กำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสองห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เจ็ด ธนาคารซิตี้แบงก์ กำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากออมทรัพย์อยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เปอร์เซ็นต์ ครับ อย่างไรก็ตาม การเลือกฝากเงินบัญชีเงินฝากออมทรัพย์กับธนาคารพาณิชย์แห่งใดนั้น เราก็คงไม่ได้พิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยเพียงปัจจัยเดียวหรอกนะครับ แต่เรายังอาจจะต้องพิจารณาจากปัจจัยอื่นๆร่วมด้วย ไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงของธนาคาร ความสะดวกสบาย บริการเสริมต่างๆ รวมทั้งเงื่อนไขที่แต่ละธนาคารได้กำหนดไว้เพื่อประกอบการพิจารณาด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆ คนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ